สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ตื่นมาวันนี้นะครับ ก็สำหรับช่องน้องใหม่นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับเพิ่งตื่นจริงๆนะครับ วันนี้นะครับจะนำตัวเลขนะครับก็ มาฝากกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งธันวาเนี่ยนะครับหนึ่งธันวาเนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับ ตัวเลขน่ากลัวมากนะครับ แต่ว่า ตอนนี้นะครับก็คือเลขมันหาซื้อไม่ได้นะครับ หาซื้อไม่ได้ สำหรับพี่ชายนะครับ พี่ชายผมเพิ่งโทรถามนะครับ โทรถามก็มาลง ลงให้สำหรับช่องนี้ก่อนเลยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ตัวเลขนะครับที่พี่สะใภ้กับพี่ชายซื้อนะครับเจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่กับเก้าสี่แต่ตอนนี้แถวบ้านมันซื้อไม่ได้เลยนะครับ ปัญหาปัญหาก็คือเลขเจ็ดสี่เก้าสี่ซื้อไม่ได้นะครับ ที่บ้านเดี๋ยวเจ้ามืออั้นหมดเลยนะครับ อั้นหมด แต่ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามัน แต่ว่า พี่สะใภ้นี่กับพี่ชายนี่แกเป็นคนถูกนะครับงวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกพฤศจิกาเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย แกซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวแกก็ถูกนะครับ นะครับ ที่ว่าแกจะซื้อเจ็ดสี่นี่เพราะอะไรนะครับเพราะทะเบียนรถของแกเนี่ยเจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสี่สองเจ็ดนะครับเจ็ดสี่สองเจ็ดแกบอกว่างวดนี้แกจะตามเจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่แต่หลายคนก็บอกว่าเลขเจ็ดสี่นี่ชอบกันเยอะนะครับ ชอบกันเยอะมากนะครับไม่ว่าเลข ดังๆเลขอะไรเนี่ยให้หลายสำนักเลยนะครับ หลายอาจารย์นี่ให้เจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่สำหรับตัวเลขนี้ แต่ตอนนี้ก็คือเน้นเน้นนะครับ เน้นตัวนี้มานะครับ ตัวนี้มาก็คือคนที่เขาถูกงวดนี้เขา ต้องการซื้อนะครับเก้าสี่กับเจ็ดสี่นะครับสองตัวนี้เท่านั้นนะครับ ของพี่ชายนะครับพี่ชายผมเองนะครับ แต่ว่าถูกไม่ถูกนะครับ ท่านผู้ชมก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขนี่ ตัวเลขทุกตัวนะครับ มันมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุด ทั้งนั้นนะครับสำหรับเลข หรือท่านผู้ชมทางบ้านนะคิดเห็นว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าเลขเจ็ดสี่ เจ็ดสี่กับเก้าสี่งวดนี้มันจะออกไหม ถ้ามันออกแล้วจะซื้อได้หรือเปล่า ถ้ามันออกแล้วจะซื้อได้หรือเปล่า ก็ลองดูนะครับ เลขดังๆนี่มันทำให้คน หมดเงินหมดทองกันมาก็เยอะนะครับ แล้วก็ทำให้คนมีเงินมีทองกันก็เยอะนะครับท่านผู้ชมก็ลองใช้ดุลพินิจนะครับ ใช้ดุลพินิจดูนะครับว่า เจ็ดสี่จะมาไหมเก้าสี่จะมาไหม ถ้าเก้าสี่มันดังมาก เก้าสี่มันดังมากหรือมันจะเป็นเก้าห้าหรือมันจะเป็นเก้าสามอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเจ็ดสี่ เจ็ดสี่มันดังมากหรือมันจะเป็นเจ็ดห้าตัวเดิมนะครับ หรือมันจะเจ็ดห้าตัวเดิมหรือเปล่า หรือมันจะเจ็ดสี่สี่เจ็ดแต่ว่าแต่เลขเจ็ดสี่นี่ก็ถือว่าเป็นเลขที่ออกยากพอสมควรนะครับเจ็ดสี่ นี่ถือว่าเลขเป็นเลขที่ออกยากนะครับเก้าสี่หรือมันจะตีลังกาเป็นหกสี่หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับวันนี้ก็นำตัวเลขสองตัวนี้มาฝากกันนะครับ ซึ่ง ดังมากนะครับ ตอนนี้ถือว่าดังมากเลยนะครับ เป็นตัวเลขที่ดังมากนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูว่ายังอยู่ในใจของท่านผู้ชม บางคนอาจจะไม่ชอบเลขดังนะครับ แต่พักหลังมาผมรู้สึกว่าเลขดังเนี่ยมันจะเข้านะครับ มันจะเข้าแล้วมันจะออกบ่อยด้วยเลขดังนะครับ ส่วนมากก็ซื้อไม่ได้นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ เดี๋ยวรู้กันนะครับ วันที่หนึ่งเนี่ยรู้กันสำหรับตัวสองตัวนี้มาก็ เก้าสี่ เจ็ดสี่ สี่เจ็ดนะครับหรือมันจะตีลังกาหรือจะซื้อขึ้นซื้อลงผีบอกหนคนบอกขึ้นแล้วพี่น้องเด้ออาจจะเป็นเจ็ดห้าก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ เก้าสี่ สี่เก้าอาจจะเป็นเก้าห้าก็ได้นะครับก็ลองดูลองดูนะครับลองดูลองดูพิเคราะห์ดูนะครับ